ข้าติดต่อพวกเขาไม่ได้เลย ทะเลสาบเอ๋อหมีมีการเปลี่ยนแปลงมาเป็นเวลานับหมื่นปีแล้ว และเต็มไปด้วยกลุ่มหินที่ทับซ้อนกันมากมาย บางทีการก่อตัวที่แตกต่างกันอาจจะตอบโต้กันและสร้างมิติใหม่ขึ้นมาโดยบังเอิญ และพาพวกเขาสองคนและอสูรผู้กลืนวิญญาณออกไป ฝนไม่เคยตกแต่มันเทกระหน่ำทั้งลั่วหานและหลิงซิงเซียวได้รับบาดเจ็บ หากพวกเขาถูกนำไปยังสถานที่ที่เดียวกับอสูรกลืนวิญญาณแล้วก็ พวกเขาจะรอดชีวิตจากสัตว์ประหลาดอาละวาดนั่นได้ยังไงนะ ท่านหลิงได้โปรดรอก่อน มีอะไรให้ข้าช่วยอย่างนั้นหรือลุงเย่ เจ้ายังไม่ได้อธิบายการกระทำที่ทรยศของเจ้าเลยนะ เจ้าคิดว่าเจ้ากำลังจะไปที่ไหนเหรอ ลูกพี่ลูกน้องของข้าได้รับบาดเจ็บสาหัสเพื่อข้า และนางต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วนในตอนนี้ ข้าไม่รู้ว่าท่านหมายถึงอะไรด้วยซ้ำ การกระทำที่ทรยศของข้ามันคืออะไร ดีนี่ ข้าจะอธิบายให้ชัดเจนเลย เรากำลังเล็งไปที่ปีศาจตัวนั้น ทำไมจู่ๆโซ่ที่ผนึกปีศาจถึงได้ขาดได้ ในตอนที่โล่หานกำลังต่อสู้กับอสูรกลืนวิญญาณ ทำไมจู่ๆโซ่เส้นอื่นถึงได้ขาดกระทันหันล่ะ แล้วข้าจะไปรู้ได้ยังไงล่ะ ข้าอยากรู้มากกว่าว่าทำไมหลิงซิงเซียวถึงได้โจมตีข้าและทำร้ายลูกพี่ลูกน้องของข้า หลิงซิงเซียวควรได้รับการลงโทษสำหรับการโจมตีเพื่อนร่วมสำนักของเขาในระหว่างการต่อสู้ นี่เจ้าระวังคำพูดของเจ้าด้วยนะ ทุกคนรู้ว่าหลิงซิงเซียวเป็นคนแบบไหน ถ้าจู่ๆเขาโจมตีเจ้าขึ้นมา มันต้องมีเหตุผลแน่ๆ เขาอาจจะมีเหตุผลของเขา แต่ทำไมตอนนี้พวกเจ้าถึงได้กล่าวหาข้าล่ะ ข้าเป็นเหยื่อของเรื่องนี้นะ ข้าแค่โชคดีที่รอดมาได้ โดยที่ไม่เป็นอะไร แบบนี้เรียกว่าไม่ดีแล้วเหรอ น้อยแน่ ข้าจะไม่เสียเวลากับเจ้าอีกต่อไปแล้ว ไอ้คนหน้าไหว้หลังหลอก ใจเย็นๆนะ เรายังจับตัวอสูรกลืนวิญญาณไม่ได้เลย หันหลังให้กันไม่ได้แล้วนะ นี่ไม่ใช่เวลาหรือสถานที่ที่จะปล่อยตัวปล่อยใจไปได้นะ หลิงซิงเซียวจะไม่โจมตีใครโดยไม่มีเหตุผล แต่ไม่มีหลักฐานโดยตรงใดๆ ที่บ่งชี้ว่าหลิงโฉงยี่เป็นคนก่อวินาศกรรมพวกเรา ถ้าพูดตามหลักเหตุผลแล้ว หลิงโฉงยี่ก็ไม่มีแรงจูงใจที่จะทำเช่นนั้นเช่นกัน แม่นางซู อาการบาดเจ็บของเจ้าเป็นยังไงบ้าง ข้าไม่เป็นไร ลูกพี่ลูกน้องของข้าอ่อนแอมาโดยตลอด และตอนนี้นางได้รับบาดเจ็บสาหัส ข้าต้องรีบพานางไปรักษาทันที น่าเสียดายนะ ข้าคงต้องขอตัวจากการโต้เถียงของเจ้าไปก่อน แม่นางซู พ่อแม่ของเจ้าเป็นยังไงบ้าง พวกท่านสบายดี ขอบคุณมากสำหรับความห่วงใยของท่านอี้ ดีใจที่ได้ยินแบบนั้นนะ ข้าได้ยินเรื่องของภูเขาหลินมาเยอะแล้ว แต่ยังไม่เคยไปเลย ไว้มีโอกาสข้าจะไปเยี่ยมครอบครัวของเจ้าแน่นอน แม่นางซูเป็นคนใจดีและเข้าใจคนอื่น เจ้ารักษาชื่อเสียงของครอบครัวไว้ได้ดีมาก ข้าขอถามหน่อยได้ไหม ว่าก่อนหน้านี้เจ้าสังเกตเห็นอะไรผิดปกติหรือไม่ ทำไมจู่ๆเขาถึงได้ปล่อยโซ่ที่ผนึกปีศาจไปล่ะ ข้าไม่เห็นอะไรทั้งนั้น ข้าจะพานางไปรักษาแล้ว พวกเราต้องขอตัวละ เจ้าไม่อาจไว้วางใจซูหยินเย่ได้นะ หลิงซิงเซียวมีแนวโน้มสูงสุดที่จะโจมตีหลิงฉงยี่ เพราะเขาตระหนักได้ว่าหลิงฉงยี่กำลังทำลายพวกเรา แต่ซูหยินเย่กลับรับหน้าจัดการแทนเขา นางต้องตกหลุมรักหลิงฉงยี่แน่นอน ถึงได้ปกป้องเขาขนาดนั้น ข้าเข้าใจนะว่าท่านกำลังโกรธ แต่ว่าเราไม่มีหลักฐานใดๆ จนกว่าเราจะพบหลักฐาน สิ่งเหล่านี้ก็เป็นเพียงแค่การคาดเดาเท่านั้น สำหรับตอนนี้เรื่องที่สำคัญที่พวกเราควรทำก็คือ ตามหาหลิงซิงเซียวแล้วก็แม่นางลั่วซะ ทั้งสองคนได้รับบาดเจ็บ ข้ากลัวว่าพวกเขาจะไม่สามารถสู้กับอสูรกลืนวิญญาณได้ ภายในมิติที่โลหานสร้างขึ้น รีบหนีไปซะเมื่อมีโอกาส ข้าจะจัดการเอง แต่เจ้าบาดเจ็บหนักมากเลยนะ ข้า ไปซะ หลิงซิงเซียวได้รับบาดเจ็บสาหัส ดังนั้นเขาไม่น่าจะทนได้นานนัก หากพวกเขาทุ่มสุดตัวในมิติเล็กๆนี้ มันอาจจะพังทลายลงได้ในเร็วๆนี้ ลองคิดดูสิ นี่เป็นครั้งที่สองแล้วที่ฉันเห็นร่างจริงของหลิงซิงเซียว ช่างเป็นเรื่องบังเอิญที่น่ากลัวจริงๆนะ ทั้งสองครั้งเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสเพราะฉัน และกลับคืนสู่ร่างจริง เพียงเพื่อช่วยชีวิตฉัน แต่คราวนี้ฉันจะไม่ยืนเฉยอย่างไร้ทางสู้ และปล่อยให้เขาได้รับบาดเจ็บอีกแน่ นี่คือมิติแห่งการสร้างสรรค์ของฉัน ดังนั้นฉันน่าจะกำหนดกฎเกณฑ์ตรงนี้ได้ ปัญหาหลักไม่ใช่การโจมตีของอสูรกลืนวิญญาณ จุดแข็งของมันอยู่ที่ความสามารถในการกลืนกินเวทมนต์ของศัตรูในขณะที่โจมตีตัวเอง ดังนั้นกฎข้อแรกของฉันก็คือ ความยุติธรรม อสูรผู้กลืนวิญญาณ การกระทำของเจ้าขัดต่อกฎแห่งสวรรค์ แม้แต่เต๋าก็หนีไม่พ้นโชคชะตา หากเจ้ายังดื้อรั้นที่จะวิ่งหนีอย่างบ้าคลั่ง เจ้าก็จะไม่ได้รับการให้อภัยจากวิถีแห่งสวรรค์ หลิงซิงเซียว เจ้าเป็นไงบ้าง ข้าไม่เป็นไร เราจะทำยังไงดี เจ้าเลือดไหลอีกแล้ว